ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม ที วี ครับ คลิปนี้มาเจอกันใน ไอ ดี หลัก ไอ ดี ของเกม War Robots นะครับ ทีนี้ผมเล่นมาจนแต้ม สี่พัน กว่าแล้วนะ จาก สามพัน กว่า เดี๋ยวดูลีกก่อนเช็คลีก ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยตอนนี้งานยุ่ง ขึ้นมา สี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าขึ้นครบ เอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย จะขึ้นลีกหัวหมาป่านะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเข้ามานะ ไม่มีเวลาเล่นเลย ก็เรียกว่างานยุ่งนะครับ บางทีก็ทำ โอ ที ก็ทีนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ balance สมดุลหุ่น ถ้าจะอัพไว้เล่นอัพให้มันขึ้น rank ง่ายๆนะ ถ้าไม่อยากขึ้นลีกสูงๆนะครับ แล้วก็หุ่นผมได้เจ้า เอ่อ โอโจคุชินะ หรือแพะ ตัวที่สามผมคงไม่อัพนะเพื่อนๆน้องๆ ใครที่ตามดูคลิปผมที่ผ่านมาผมสุ่มได้มานะ ล่าสุดผมได้ปืนอีกแล้ว จากบัตรฟรีเนี่ย ปืน ปืนโจตันนะ ปืนน้ำแข็ง ก็อาจจะมาติดให้เจ้าลิงส์นะ อาจจะอัพเล่นนะครับ เปลี่ยนอาวุธเฉยๆเนาะ แต่ตัวลิงส์เนี่ยมันยังสามารถเล่นในลีกของผมได้นะ ก็เลยจะมาบอกว่าอยากให้หุ่นทุกตัวที่เรามีได้เล่นนะ คือให้มันมีบทบาท คือ balance การอัพ อัพหุ่นอาวุธปืนนะครับ เนาะ เราก็จะได้เล่นหุ่นใหม่ๆเรื่อยๆ คือไม่ได้ต้องอัพแบบตันมากนะครับ อาจจะอยู่เต็มที่กับอาวุธแค่ Mark สองเนี่ยครับ หุ่น Mark สอง เนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่เลเวลเก้า สิบเก้า นะครับ Mark สอง แค่นี้เอง ไททันก็คงจะอัพไม่เกิน เก้าสิบ ร้อยนะ ปืนก็แล้วแต่นะ จะเปลี่ยนเล่นไม่เล่น แล้วก็โมดูลนะครับ ถ้าอัพได้ก็อัพแล้วกันเนาะ นะครับ ให้มันสมดุลก็แล้วพอเล่นได้นะครับ เราจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเล่นแต่หุ่นประเภทเดียวนะ คือบางคนนะเล่นหุ่นสามตัวนะครับ อย่างถ้าเล่นแบบหุ่นที่เป็น meta นะ พอได้มาสามตัวสองตัวก็อัพเล่นอยู่แค่นั้นนะครับ อย่างสมมุติถ้าเกิด เอ่อ ได้เจ้าแรปเตอร์มานะ ถ้าใครได้แรปเตอร์มาเนาะ ตอนนี้มันขึ้นมาใหม่ๆนะ ก็จะอยากได้กันนะ เล่นสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยครับ เป็นคนที่ชอบเล่นมากๆนะ ยุคที่มีแบบเซราฟสามตัวสี่ตัวเงี้ยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราจะได้เล่นหุ่นยนต์เดิมๆนะ ถ้าอัพไปแล้วก็เสียเงินเติมอัพไปแล้วก็เสียเสียของนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เล่นก็เสียทิ้งนะ ทีนี้ผมจะให้หุ่นยนต์ชุดนี้มีบทบาทในการขึ้นลีก ก็คือมีส่วนร่วมทุกตัวนะ สู้สู้ในทุกๆเกมนะเฉลี่ยนะครับ พยายามนะ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวแบก ไม่ใช่ตัวเดียวไปคิวยี่สิบสามสิบตัวขนาดนั้นนะ คือเอาหุ่นยนต์ตัวเดียวนะ ไปคิวคู่ต่อสู้นะ มันดูมันต้องลงทุนมากนะครับ ทำให้หุ่นเรามัน มันเลเวลมันขึ้นตันนะครับ Mark สามอาวุธ Mark สามอาวุธ meta อะไรเงี้ยอาวุธใหม่ๆแรงๆนะครับ ว่ากันแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะเกมเนี้ย นะก็ลองเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะเพื่อนๆน้องๆสำหรับคนที่เล่นแบบสายฟรีสบายๆชิวๆนะแล้วก็ balance สมดุล หุ่นอาวุธนะครับโมดูลทรัพยากรต่างๆเรามาลงเล่นสักเกมสองเกมดูนะครับ เลือกนะว่าหุ่นที่เราจะลงแต่ละด่านเราชอบยังไงนะ ตามสถานการณ์นะ มียึดอ่ายังมียึดเสาไงเรา เราลิงก์เนี่ยมันที่มันปิดตานะ ยึดเสาก็ได้มันเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้วนะ ตัวลิงก์เนี่ย คือมันมี skill เปิดตามันสามารถไปยิงพวกปิดตาได้อะพวกเอ่อ เอ่ออย่างเช่นอะไรอะ พวกที่เป็นหุ่นอะไรนะ โลกิเหรอ ผมจะเรียกว่าโลกิหรือไอตัวปิดตาตลอดเรียก ที่เป็นกลุ่มที่เป็นปิดตาเนี่ยมาแล้วนะครับ แต่มันมี skill นะมี skill นะ มาละมาละไม่รู้ว่าใคร หลบอยู่เหรอ มาเข้ามาใกล้ โอ้โอลิมเปียในในงานนี้เนี่ย เรามีเปิดตายิงล็อก โอ้หลบ เฮ้ยโอ้โหมาคิวเลย ผมเคลื่อนที่มาใกล้คลื่นลำโพง ไม่เป็นไรเรามีเปิดตา มันไม่ล็อกเป้านะ ล็อกได้ไหมเราล็อกได้ไหมเราล็อกได้ไหม ขึ้นไปยิงเลย โอ้ยเราโดนลอยหลัง นี่มันมีตัวลอยหลัง โอ้มีตัวลอยหลังไม่เป็นไรครับเรายังมีตัวที่เราเปิดตาได้ เดี๋ยวเราไปเอาคืนนะ ว่ากันแล้วมาแล้ว ใคร โอ้โหมีตัวซุ่มอยู่ หลบตัวหนึ่งไปเจอตัวหนึ่งให้ ใครเนี่ยมาแอบยิง ใครมาแอบยิงเรา โอ้หาที่หลบได้ อ้าวมีตัวลอย มีตัวลอยหลังนะครับ สมดุลหุ่นนะครับ พยายามใช้กับตัวเนี่ย โอ้โหไททันตัวนี้ ทำไมมัน phase shift ตลอดเลยครับ ผมว่าไม่ใช่ละอือหือ ดูเกมที่สองกัน อืม มีตัวแปลกๆนะ รู้สึกว่า อืมศัตรูก็ลงตัวช้านะโอ้เราก็เคลื่อนที่เคลื่อนที่เร็วแก เกมนี้จะเจอโปรหรือเปล่า แปลกใจนะ มีโปรนี้ อือหือ โอ้มีตัวแอบ แอบสองเลย อ๋อ โอ้ปืนลูกซอง โอเคคิวคืนนะ เดี๋ยวขอเช็ หนึ่งศูนย์ โอ้โหเพื่อนเพื่อนคิว เพื่อนแย่งคิว ใครมา โอ้ไข่ ไข่ไข่ไข่ก็คือไข่ เดี๋ยวขอเช็ค ว่าคือตัวอะไร ไข่อะไรดีล่ะ อืม โอ้โหแพ้นะสูสีนะเกมนี้ เดี๋ยวดูอันดับเราดีกว่า โอ้โหได้ที่ห้านะ ทำลายห้า ช่วยเหลือหนึ่ง damage ล้านสามโอเค ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง